กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ กับช่วงไอเดียร้านเด็ดวันนี้ ร้านนี้เด็ดจริงค่ะพี่ตุ้มเรานำมาฝากกันกับการตกแต่งกับร้านที่มีชื่อว่า
ครับ อืม
Journey Pub and More
ครับ ก็คือผับแห่งการท่องเที่ยว
ใช่แล้ว
สถานที่ที่ไปทานข้าวไปมีเครื่องดื่ม
ใช
แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยร้านนี้นะครับจะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับชั้นบนเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัว
่ ค่ะ
starter ซึ่งลักษณะการตกแต่งแบบนี้เนี่ยร้านอาหารเดี๋ยวนี้นิยมนะน้องตูน
ค่ะ ค่ะ
คือมีมุมแรกเนี่ยเป็นมุมเหมือนกับว่ามี souvenir หน่อยมีที่นั่งสบายๆนั่งคุยอะไรกันห่น่อยเนี่ยนะครับเป็นมุมแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวเริ่มซึ่งบางครั้งเนี่ยบางคนจะมีแบบมาทานแค่เครื่องดื่ม
ใช อืม อ่า
หรือว่ามาทานแค่ขนม
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในส่วนในของร้าน
อือหือ
ก็คือนั่งอยู่ในช่วงด้านบนของร้านนี่ก็ได้ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าการตกแต่งเนี่ยก็จะใช้สีพาสเทลนะครับสีชมพูบ้างสีเหลืองบ้างนะครับมีของมีเกมให้เล่นมีนู่นนี่นั่นให้เข้าเวลาได้นะครับเก้าอี้ต่างๆเนี่ยก็ทำเลือกที่มันดูสนุกๆนะครับสามารถที่แบบเป็นเก้าอี้โยกได้นะครับมีการตกแต่งแบบตามสถานที่ต่างๆที่มันเป็นจุดเด่นต่างๆนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับด้านล่างของร้านครับตูนครับ
ค่ะ อืมหวานหวาน ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะฮะด้านล่างเนี่ยลงบันไดมาเนี่ยจะเปลี่ยนตูนไปอีกโลกหนึ่ง
อืม มันไม่ใช่โลกสดใสสีชมพูพาสเทลหวานแหววแล้วเหรอคะพี่ตุ้ม
ไม่ใช่แล้วโลกข้างล่างเนี่ยจะเป็นโลกของการเดินทางที่มันจะมีความพิศวง
ว้าว
มันมีความน่าตื่นเต้น
มีบอลลูนด้วยอ่ะ
นะครับใช้บอลลูนแทนไฟนะครับแทนค่าของการที่เราแบบการเดินทางท่องเที่ยวเหมือนกับการผจญภัยนะครับใช้บอลลูนเนี่ยห้อยขึ้นไปขณะเดียวกันเนี่ยการเดินทางต่างๆเนี่ยเราต้องใช้เข็มทิศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำเอาสัญลักษณ์ของเข็มทิศเนี่ยมาทำเป็นส่วนหนึ่งของฝ้าเพดานนะครับ
น่ารักอืม อ่า อ๋อ ค่ะ
เก้าอี้หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ใช้ก็ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีโอ๊กเข้มนั่นเองนะครับเพื่อจะขับเน้นนะครับบรรยากาศให้มันดูได้ความรู้สึกที่เป็นร้านอาหารที่มีเป็นร้านอาหารจริงๆที่มันมีแบบอาหารเสิร์ฟด้วยขณะเดียวกันเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราจะมีพวกโปสการ์ดเราจะมีพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะค่รับก็นำมาเป็นส่วนหนึ่งการตกแต่งนะครับแน่นอนการเดินทางเมื่อกี้พี่ตุ้มบอกมีแผนที่แล้วนะครับมีเข็มทิศแล้วนะครับเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช ค่ะ แผนที่ อืม
นาฬิกาหน้าปัดต่างๆบอกเวลาสถานที่ต่างๆแต่ละทวีปนะครับแต่ละเส้นศูนย์สูตรก็สามารถนำมาตกแต่งได้หรือแม้แต่กระทั่งบรรยากาศที่เป็น
แต่ละทวีป อืม ค่ะ
outdoor เพราะนักเดินทางในส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบบรรยากาศ
อ่า
outdoor
ใช
แต่เราอยู่ชั้นล่างเนี่ยเราจะทำ
่
outdoor ได้ยังไงนะครับร้านนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
อืม น่ารักอ่ะ
ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับบังด้วยลักษณะของอะคริลิกนะครับตีซ้อนทับไปด้วยโครงลักษณะของเป็นเขาเรียกระแนงไม้ทาสีน้ำตาลเข้มนะครับทำให้เราเนี่ยพอเปิดไฟแล้วเนี่ยเหมือนเราอยู่ใต้
ค่ะ อ่า
glass house เหมือนเรือนกระจกนะครับเป็นเรือนกระจกที่ด้านล่างเนี่ยมีสวนนะครับมีบรรยากาศของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบเขาเรียกชิงช้าที่นั่งในสวนนะครับมีเปลยวนบ้างละนะครับมีลักษณะของพื้นทางเดินที่มีหญ้าเทียมนะครับมันเป็นตัวสร้างสีสันนะครับหรือถ้าบางคน
ค่ะ อืม ชิงช้า ค่ะ
ชอบมุมที่เป็นส่วนตัว
ค่ะ
นะครับก็สามารถเข้ามาในมุมที่เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นถ้ำนะครับเป็นเหมือนแบบซุ้มืโค้งด้านล่างนะครับเป็นห้องพิเศษเป็นห้อง
อ ม
private นะครับแต่ที่น่ารักก็ยังมีการเดินทางอยู่ด้วยนะใช้ผีเสื้อแทนการโบยบินการไปเป็นอิสระนะครับมาทำการตกแต่งนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นว่าคอนเซปต์เนี่ยชื่อร้านในที่เราพูดแล้วนะครับว่าชื่อร้านเป็นยังไงเพราะงั้นเนี่ยชื่อร้านเนี่ยเวลาเราอ่านปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเราเลยว่า
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเดินทางไปเที่ยวโรมาเนียร้านเนี้ยเราอยากจะเข้าเพราะอะไร
ค่ะ ถูก
มันพูดถึงเรื่องราวของการเดินทางท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับบรรยากาศข้างหน้าก็ทำให้เรารู้สึกร้านนี้สวยๆหวานๆดีแต่พอลงไปข้างล่างโอ้โห
ใช่ อ
นะฮะ
ื
นั่นคือการเขาเรียกว่าค่อยๆนำเสนอเรื่องราวแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นอยู่ด้านในซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เราจะทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการของเราเนี่ยเกิดความประทับใจเวลาเข้ามาแล้วก็มีความจดจำได้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาหรือที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้เนี่ยการกลับมาถือว่าสำคัญนะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการบอกต่อตูน
ม ค่ะ อา ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะครับเราจะบอกต่อด้วยวิธีไหน
มีตั้งหลากหลายวิธีเดี๋ยวนี้นะคะฮิตที่สุดเลยก็คือ Facebook Instagram
ถ่ายปุ๊บบอกปั๊บเลยเพราะงั้นเลยรู้เลยว่าน้องตูนทานข้าวอยู่โรมาเนีย
ลงปั๊บมา ใช
ร้านเจ่อร์นี่อะไรเงี้ยเป็นต้นคนก็บอกโอ้โหร้านทำไมสวยจังเลย
อืม น่ารักจังเลยอยากมา
อยากมาแล้วแล้วก็จะเริ่ม record เอาไว้แล้วว่า
ค่ะ
อยากจะตามรอยนะครับว่าถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาร้านที่ตูนแนะนำอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะงั้นเนี่ยร้านสวยแล้วก็อย่าลืมว่าการที่ทำให้คนกลับมาอีกครั้งเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่า
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ
นะคะและนี่คือไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านนะคะที่เรานำมาฝากกันค่ะวันนี้ค่ะเวลาของร้อยเรื่องร้านหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับพี่ตุ้มและตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ